ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอ แต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอ
รุดครับหนุ่มหัวหินครับเจ้าบ่าวครับ
เอิร์ธค่ะ สาวสุพรรณค่ะ เจ้าสาวค่ะ
จะไม่ไปไหน
ให้พี่รุ้เล่าก่อน
ตอนนั้นได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่โรงสีอู่ทองคูณสินไทยนะครับมีวันหนึ่งมีวันหนึ่งผมได้ไปส่งพี่ที่ทำงานที่ในตัวเมืองสุพรรณนะครับ
ไปส่ง
แล้วก็เราก็อยากตัดผม ก็เลยถามเขาว่า ที่ไหนเปิดดึกบ้างก็เลยพี่ก็แนะนำมาร้านน้ำลิก็เลยไปตัดไปถึงก็เจอแม่ยายเลยครับ <laughs> เจอแม่ยายก่อนเลยครับ
เจอแม่ยายเจอแม่ยาย
เอ่อแล้วสักพักหนึ่งเอ่อเอิร์ธก็เดินเข้ามาผมก็ตกใจนิดนึงครับ
สวย
เปล่าหน้าสด
น่าสด
หน้าสดอ๋อน่ารักล้อเล่นล้อเล่นน่ารักขอนามบัตรแล้วก็ไป search ใน
ขอนามบัตรใคร
ขอนามบัตรแม่ยาย <laughs> ไม่ใช่ขอนามบัตรที่ร้านนะครับขอนามบัตรที่ร้าน ก็กลับไปบ้านก็ วันรุ่งขึ้นก็ไปลอง search Facebook ดูครับแล้วก็เจอเขาเนี่ยครับก็เป็นที่มาของการได้รู้จักกันครับผม
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ
ก็คงเป็นความ สม่ำเสมออะค่ะ แล้วก็ คือตอนแรกเราก็ไม่คุยด้วยนะ แต่ว่าพอแบบ เขาก็ ซึมซับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เป็นคนดีน่ารัก แล้วก็ให้เกียรติเรา ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูเขาจริงใจ ผู้หญิงก็ต้องการแค่นี้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ได้ได้พูดคุยกันมากขึ้น
อืม
ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
ความประทับใจเหรอครับ
เยอะ
เปล่ายังคิดไม่ออก <laughs> ล้อเล่น เออเป็นคนน่ารัก น่ารักแล้วก็เป็นคนรักครอบครัว เอ่ม ดูแลเอาใจใส่ผมเป็นอย่างดีนะครับก็คอยซื้อนู่นนี่นั่นให้กินอยู่เรื่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ แล้วก็เอิ่มเขาเป็นคนที่เอ่อ มนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับคนง่ายใครอยู่ด้วยก็มีความสุขใช่ไหมเนาะ
ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว
ก็มีครับก็คิดถึงเขาครับ ก็คิดถึงเขาอ่ะ <laughs> เออแต่เขาก็จะมีงอแงบ้าง นิดนึงเนาะ
ก็นิดเดียวก็ผู้หญิงอะเนาะก็
นิดเหรอ <laughs> เคยเคยก็เคยเกิดจะเลิกคบกันเพราะ เพราะระยะทางเนี่ยนะครับแต่ผมก็ พยายามที่จะเอ่อ พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า
โอ้โห
ระยะทางไม่ได้เป็นเป็นอุปสรรคสำหรับความรักของเรา มันอยู่ที่ใจ ของเราสองคนมากกว่า
ดูเก่งนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เปล่าซึ้ง
อ๋อ
จะร้องไห้นะเนี่ย
ก็ ก็เขาก็ ทำให้เราแบบ เห็นมาตลอดอะไรเงี้ยว่าเขา เขาแบบอ้า มันมาแล้วเขาแบบเขา เขารักเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ ก็เลยแบบ ก็เป็นเขานั่นแหละ ที่แบบว่า อยู่ข้างเราตลอดไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรแย่ๆในชีวิตมาก็เขาก็ไม่เคยจากเราไปไหน
อ่า
<laughs> คาดต่อ
นับนับได้ก็น่าจะราวๆเก้าปีเนาะ
นานไหม
นาน <laughs> นานแล้วแต่งได้แล้ว หลังจากที่เราเนี่ยได้คบกันเนี่ยอย่างที่ว่าเก้าปีก็คิดว่านานพอสมควรนะที่เราได้เรียนรู้อะไร ในตัวซึ่งกันและกันนะครับแล้วเขาก็ในวันที่ผมเหนื่อยผมท้อเนี่ยก็มีเขานี่แหละคอยเติมพลังให้ผม ก็คงต้องเป็นคนนี้แล้วแหละคนอื่นก็ไม่ได้แล้วเนาะ
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอ นั้นคือ ความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายช่างโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกายชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
สวัสดีจ้าน้องเอิร์ธเกือบเก้าปีแล้วนะที่เราคบกันอ่ะ พี่ว่ามันมันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละ ที่เราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน พี่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็อยากจะขอเอิร์ธแต่งงานอย่างเป็นทางการนะนะ แต่คงไม่กล้าไปพูดด้วยตัวเองเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ พี่รักเอิร์ธนะ และพี่ขอสัญญาว่า จะดูแลเอิร์ธให้ดีที่สุด แบบนี้ตลอดไป แต่งงานกับพี่นะจ๊ะ แล้วรอบหน้าเจอกันพี่จะเอาแหวนไปให้นะ บ๊ายบาย
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
อืม อืมรักเอิร์ธนะ แต่งงานกับพี่นะจ๊ะ
เออ
รักกันนะ
ไอรี ไอรีสไอรีสถอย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  อ่า
แต่งงานไหมคะ
แต่งไหมแต่งค่ะแต่ง
ตอบให้ได้ยินหน่อยดิ
แต่งงานไหมคะ
จากนั้น ฉันเหมือนเป็นคนใหม่ จากคนไม่มีจุดหมาย
ได้ไหมได้ไหมเออ
แล้ว จากนี้ เธอทำให้ชีวิตฉันมีค่า เปลี่ยนแปลงวันเวลา เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไป
ที่ผ่านมานั้นก็ไม่รู้จะอยู่เพื่อใครไม่มีจุดหมายแค่ใช้ชีวิตไปให้หมดวัน แต่พอวันนี้ฉันพบเธอเธอผ่านมาในใจฉันทำให้ทุกคืนวันเกิดมีเรื่องราว เธอทำให้ฉันไม่เหมือนเดิม เธอเติมชีวิตตรงที่ขาดหาย เธอทำให้ฉันลืมความเหงาเดียวดายเปลี่ยนไป ตั้งแต่ได้พบเธอ จากนั้น ฉันเหมือนเป็นคนใหม่ จากคนไม่มีจุดหมายที่แล้วมา จากนี้ เธอทำให้ชีวิตฉันมีค่า เปลี่ยนแปลงวันเวลา เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไป จากนี้ เธอทำให้ชีวิตฉันมีค่า เปลี่ยนแปลงวันเวลา เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไป เปลี่ยนแปลงวันเวลา เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไป